สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ เมื่อนี้บ่าวโทนอยู่ซุ้มกำนันโนนหวายนะครับ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งสายพัฒนานะครับแล้วก็จะพาพี่น้องเข้ามาเปิดฟาร์มชมนะครับแม่พันธุ์ควายงามนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครับขออนุญาตมาทักทายครับนบครับผมเจ้าของฟาร์มกับเจ้าของควายเฮานบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนบอีกคลิปครับผมแนะนำพี่น้องครับเป็นทางการนะครับ
ครับผมกับนบซุ้มกับนนไหวครับ เจ้าของคอกนนไหวควายงามนี่แหละครับ
ครับผม
อยู่บ้านโนนหวาย ตำบลโนนหวายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผมเบอร์โทรนบนะครับ
เบอร์โทรก็ 088-901-5834 ครับ
5834นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายครับนาทีครับนาทีสวัสดีครับ ครับผมคลิปที่2ครับนาทีครับ เนาะมาเบิ่งควายงามสายพัฒนาเฮานะครับแม่เขาแม่ลาเขาเนาะตัวนี้เนาะนบเนาะ
ครับ
ครับผมนบครับแม่นี่เพิ่นซื้อหยังครับบอกพี่น้องนะครับ
แม่ยกครับ
แม่หยกครับผมอายุ
อายุ 5 ปีกว่าครับ
5 ปีกว่าครับส่วนสูงครับ
150 บวกครับ
150 บวกครับผมพี่น้องครับสถานะท้องมันเป็นยังไงครับ ตอนนี้
ผสมเจ้าเข่งไปแล้วครับรอบพันรอบครับ
อ๋อผสมเจ้าเข่งรอบพันรอบ
ครับ
นะครับ5 ปีแล้วถ้าญาติเพิ่นลูกเพิ่นตอนนี้ได้โตแล้ว
ลูกที่ 3ในคันมันท้องกับลูกที่ 3ไม่ท้องอะครับ
ลูก3ในท้องลูกแรกเขาเป็นไงครับตัวแรกเขาผสมกับตัวใดไว้
ตัวแรกผสมแก้วฟ้าไปขายให้พี่น้องทางหนองบัวแล้วครับ
น้องโบเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวบอกพี่น้องนะว่าค่าตัวอะไรไปนะครับตัวแรก
บอกได้อยู่ครับค่าตัวก็200,000 บาทครับ
200,000ครับตัวที่2ครับ
ตัวที่ 2ก็ยังอยู่ครับเขาก็ออกครับ
หากก็ออกเป็นทายาทของ
บิ๊กเบิร์ดครับออกได้
บิ๊กเบิร์ดครับพี่น้องครับ
2 เดือน 2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าแต่ว่าตอนนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับไปอยู่เพิ่นแล้วนะครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ด นะครับเดี๋ยวจังน้อยค่อยเพิ่นมาหาแม่เพิ่นจะพามาเบิ่ง ความงามเพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกสาว นะครับมาแล้วครับนี่ครับตัวที่สองครับ โอ้ครับมึงแข้งขาครับพี่น้องครับ <laughs> ธรรมดาเลย โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกสาวเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับสะดุดตาเลยครับ อันนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับนี่ครับเดี๋ยวนี้
2 เดือนครับ2 เดือนกว่าครับ
โอ้ได้ลูกสาวหมาขนาดเลยครับพี่น้องครับ2 เดือนกว่าทายาทบิ๊กเบิร์ด ครับผม นบ <coughs> ตัวนี้งามเป็นไงครับนบเป็นลูกสาวน้อยเพิ่นนี่ครับ
ตัวนี้ก็
เป็นไง
อันมันก็บิ๊กเบิร์ดก็แก้เส้นหลังแก้หยังครับเป็นหลังตรงหลัง แผ่นหลังตรงแล้วก็ไหล่กว้างครับ
อ๋อเบิ่งครับพี่น้องครับ
แค่หลังเขาดีครับ
หลังตรงเลยครับพี่น้องครับ
หลังตรงหลังกว้าง ครับ ท้ายก็ได้แม่ท้ายก็ดีอยู่
เบิ่งเลย ถ่ายแม่นี่เป็นสาย
ลูกของใบยกครับ
ลูกของใบยกเนาะ นะครับพี่น้องครับ ลูกของใบยก ใบยกจูเนียร์ก็เป็นลูกทายาทใบยกเนาะ
แม่นอยู่ครับ
นะครับสายเดียวกันครับแม่เพิ่นก็เป็นลูกของใบยกนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับ เพิ่นจะได้ ความหนาความใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับ
เพิ่นว่าแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรนะครับ
แม่ของตัวนี้เห็นบ่
ครับ
แม่ของเพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดรแต่ว่าพ่อนี่เป็นใบยกเนาะ
แม่นครับ
นะครับพี่น้อง แม่สายเพชรก็ในเรื่องของ เนื้อหนัง
ครับเนื้อหนัง
นะครับ เนื้อหนัง
ท้ายสวย
ถ่ายสวยพร้อมแล้วก็หางดีหางยาวครับพี่น้องครับ
หางดี
เดี๋ยวต้องถามนบเดี๋ยวก่อนเนาะว่า ลักษณะเด่นของแม่ยกครับ ลักษณะเด่นความงามเพิ่นครับของแม่ยกนี่นบมักจังไดครับเด่นจังไดครับบอกพี่น้องนะครับ
เป็นควายที่หนาลึกครับ เป็นควายที่ท้ายงามหางลาม หางงาม หน้าเขากับเพิ่นก็เปิดกว้างดีครับหน้างาม
ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวขอไปเบิ่งถ่ายเพิ่นอีกรอบนึงครับพี่น้องครับเนี่ยครับหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับ
เบิ่งง่ายครับ
หน้าโหนกเนาะหน้าใหญ่ครับ
เป็นควายเบิ่งง่าย
ปากใหญ่หัวเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ แข้งขาใหญ่พร้อมครับแข้งขาใหญ่ ครับเดี๋ยวเบิ่งถ่ายเพิ่นครับ
แข้งขาใหญ่กีบเล็บกีบเท้าดี
เล็บกีบเท้าดี ที่สำคัญคือถ่ายเพิ่นเนาะนบเนาะ
ครับ
ถ่ายเพิ่นสีหนาครับพี่น้องครับ ถ่ายหนาถ่ายใหญ่
ท้ายหนาท้ายกว้าง
ถ่ายกว้างโอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือลำหางเพิ่นต้นหางเพิ่นยาวครับ
ยาว
นะครับสายเพชรอุดรก็จะยาว เนี่ยครับ เรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับแม่ความแม่รักที่นา จับตานาติดตามครับตัวนี้ครับ
สมไปแล้วกับเจ้าเข่งครับ
กับเจ้าเข่งเนาะเจ้าเข่ง
ตอนนี้ก็รอผ่านรอบอยู่ครับ
รอพันรอบครับพี่น้องครับ
ผสมทับตัวจริงเจ้าเข่ง
รอหลุนเลยรอหลุนเลยครับพี่น้องครับ หูเชื่องกินเก่ง
โอ้คักครับเรื่องกิน
คักเล่นบ่ เรื่องกินนี่ ไปกินเนี่ยเป็นไงครับมีหยังไงเป็น
กินแต่หญ้าซื่อนี่ก็บ่มีหม้องสิอยู่แล้วครับ
โอ้ครับ
กินคัก ช่วยกินหัวอาหารกินห้ำกินหยังก็ บ่ต้องพูดถึงแล้วครับ
ครับผม
แตก
เบิ่งเอิกบักพร้าวเพิ่นครับพี่น้องครับเพิ่นน่ะบักใหญ่เลยครับ ลูกก็กำลังกินนม ครับนบสมาชิกในฟาร์มเฮาตอนนี้มีทั้งเบิดจักตัวครับนบตอนนี้ครับ
ก็มี
รวมเจ้าเข่งนำนะครับ
หกบ่ครับ
หกตัวเนาะ
มีอยู่สี่แม่ครับ
มีสี่แม่
ครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์เฮาตัวหนึ่งเป็นห้ากับ
ครับ
สาวน้อยเฮา
สาวน้อยครับ
เป็นหกเนาะตัวเนาะ
แม่น
นี่ก็เป็นตัว เปิดคลิปเฮาครับตัวแรกครับพี่น้องครับ
ควายตัวแรกเลยครับตัวนี้
ควายตัวแรกของนบพร้อม
แม่นครับ
โอ้สตอรี่ของเพิ่น ถือว่าเป็นควายตัวแรกของนบ
ครับ
อยู่กับนบตั้งแต่เพิ่นอายุจักปีครับตัวนี้ครับ
อยู่กับผมก็
ที่เอาเพิ่นมานำ
3 ปีกว่านี่แหละครับเพิ่นท้องแก่มาครับ
อ๋อ
ก็มาออกนำผมลูกตัวแรก
ครับ
ลูกตัวที่สองก็ใส่บิ๊กเบิร์ดก็ ออกมาเป็นลูกสาวให้อีกอยู่
ครับ
ก็ถือว่าเพิ่นก็ค้ำคูณให้เพิ่นให้เฮาอยู่ครับ
แต่ว่าเห็นพี่น้องเขามาจีบหลายคนอยู่เนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะเอาไว้พัฒนาเนาะ
ครับผม
อยู่ของเจ้าฟาร์มเฮาแม่นบ่
ครับ มันเป็นควายตัวแรกครับมัน
ครับผม
ครับก็เอาไว้ซะก่อน
ครับ เอาประเทศนี้หลังจากที่เบิ่งแม่ยกแล้วครับ แม่คอแม่รักเข้าตัวแรก ครับเดี๋ยวนบจะพาไปเบิ่งสมาชิกตัวที่สองเนาะ
ครับ
ครับผมติดตามมาชมครับพี่น้องครับ
พี่ตัดก่อนได้บ่
ครับผมพี่น้องมาเบิ่งสมาชิกตัวที่สองครับแม่คอแม่รักเข้าครับผมนบตัวนี้มาซื้อยังครับ
อันนี้แม่กระแลงครับ
แม่กระแรงครับผมอายุครับ
ตัวนี้สิบ่4 ปีนี่บ่ครับ
ประมาณ4 ปีครับผมส่วนสูงครับ
150กว่าอยู่ครับ
150บวกโอ้แต่ละตัวนี่สูงไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับ
150บวก
150บวก นะครับ ตอนนี้สถานะท้องเพิ่นเป็นยังไงครับ
ท้องกับบิ๊กเบิร์ดครับ
โอ้ <laughs> บิ๊กเบิร์ดนี่เฮาไปผสมจริงบ่หรือว่าผสมเทียมให้หมอเฮามา
สมตัวจริงครับ
ผสมจริงเลย
แม่นครับ
โอ้รอ ชมผลงานเลยครับพี่น้องบิ๊กเบิร์ด ออกมา บ่ผิดหวังครับผม
นี่เพิ่นเป็นควายเรา อุทัยเรานครสวรรค์ครับ
อ๋อเราอุทัยเรานครสวรรค์
ครับได้มาจากกันลุงยุ่นนัดเหย้า
โอ้
คอกดังของนครสวรรค์นะครับ
คอกดังนครสวรรค์เลยของลุงยุ่นเลย นะครับถือว่าเป็นต้นกำเนิดเป็น เราดีเลยครับจุดนั้นครับผมพี่น้องครับ ต้นกำเนิดควายงามเลยนะครับ นี่ครับ นบมักจังไดครับตัวนี้ลักษณะเด่นเป็นคำนมครับ
เพิ่นก็เป็นควายเรา เป็นแท้ๆอุทัยเนาะ
ครับ
ได้เรื่องโครงสร้าง ครับเด่นเรื่องโครงสร้าง หน้าเขา เปิดดีกว้าง
เบิ่งหน้าเขาเพิ่นครับพี่น้องครับ
เราก่อเพิ่นก็พันธุกรรมมันก็ดีครับเพิ่นเป็นลูกบักหนุ่มเหมือน หนุ่มหนองบัวเก่าครับหนุ่มของลุงยุ่น
ครับผม นะครับพี่น้องครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ
สายเจ้าหนุ่มกำนันปวดนั่นแหละ
ครับ
ว่าง่ายๆก็สายเดียวกันกับซุ่มเหมือน ลุงเพชรนะครับ
กินเก่งปะครับนบเป็นไง
กินเก่งอยู่ครับ
โอ้หน้าตาสวย
เพิ่นเป็นควายโลบ่ค่อยได้จับได้ใบปานใดก็เลย
หน้าผากใหญ่เนาะหัวใหญ่หน้าผากใหญ่นะครับหน้าโหนกเลยครับ
ก็ได้ลูกตัวที่สองในท้องนี่แหละ
ใหญ่กระโหลกหนาอ๋อลูก ตัวนี้อยู่กับพ่อหนุนยังครับ
ปีกว่า2 ปีนะครับ2 ปีไปเนาะจำบ่ได้คือกัน
ประมาณนี้ ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นไงครับลูกตัวแรกเพิ่น
ตัวแรกเป็นตัวผู้ครับไปแล้วครับขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ครับ
น่าจะเป็นช่วงที่บาวโทนมาถ้าท่านเป็นบอตัวผู้มั้ย
แม่นครับ
อ๋อคือปล่อยไปแล้วครับพี่น้องครับรอลุ่น ทองสองตัวที่สองในทองครับผสมกับบิ๊กเบิร์ดครับ มาชมผลงานเลย
เกียร์แล้วครับได้8 เดือนแล้วครับ
โอ้ไกลแล้วครับผมพี่น้องครับ อีกประมาณ3 เดือนครับ2-3 เดือนนี่แหละครับรอชมเลย
น่าจะ
เดี๋ยวพอปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่ครับบาวโทนก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเขา รับชมเนาะ
ครับ
ครับ สมาชิกเพิ่มเติมแล้วก็ทายาทแต่ละตัวว่าเป็นไงแน่ครับพี่น้องครับ โอเคครับนบครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องมาเบิ่งสมาชิกตัวที่3ครับแม่คอแม่ลาเข้าครับ ครับผมนบตัวนี้ชื่อยังครับ
ชื่อแม่หงครับ
แม่หงอายุครับ
อายุ4 ปี 4 ปีกว่าครับ
อายุ4 ปีกว่า ครับเป็นเล่าใดครับนบตัวนี้ครับ
เป็นลูกของพญาหงส์ครับ
ลูกพญาหงส์ครับพี่น้องโอ้โห
แม่เพิ่นก็อยู่กับพี่หญิงเงินบิ๊กผู้ฟาร์มนั่นแหละครับ แม่ดอกรักนะ
ครับ
เพิ่นเป็นเอื้อยของช่อเงินของพี่หญิง
อ๋อเป็นเอื้อยของช่อเงินของพี่หญิงอยู่บิ๊กผู้ฟาร์มเนาะ
ครับ
ทางบัวลำพูครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ลำตัวยาวถ่ายดีครับพี่น้องครับ ถ่ายหนากว้างขนาดเลย ครับ ตอนนี้สถานะท้องเพิ่น
ท้องมัน ก็เป็นเจ้าเข่งนี่แหละครับ
อ๋อเป็น
ได้4 เดือนนี่แหละ
ได้4 เดือนแล้ว
ครับ
อย่างว่าเจ้าเข่งกับผสมอยู่ฟาร์มเฮาได้2 ตัวละ
ผสม2 ตัวแล้วครับ
2 ตัวแล้ว
เจ้าตัวนี้ติดชั่วแล้วตัวนั้นก็รอ ผ่านรอบอยู่ครับ
ครับผม
ตัวนี้เศร้าเรียบร้อยแล้ว
รอชมผลงานเลย
ประมาณ บ่เกินมีนาดอกครับ
ครับผม
จะได้เห็นผลงานเจ้าเข่ง
ไม่เกินมีนาครับพี่น้องครับเดี๋ยวมา
เพราะว่าตัวนี้ผสมวันที่7 เมษายน
ครับ
คลอดก็สิประมาณ7 มีนานี่แหละ
ตัวนี้ลักษณะเด่นบอกพี่น้องนะครับ
ลักษณะบ่ครับ
ครับผมความงามเพิ่น
ก็เป็น อัน พวกอัตลักษณ์มันก็ครบแล้วครับ ลูกพญาหงส์
ชัดเจนเลย
ครับมันชัดเจน
อ่องข้อขาวแข้งขาใหญ่โครงสร้างดีครับ
อัตลักษณ์ โครงสร้างก็พอพัฒนาได้แล้วครับ
โอ้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ เขาตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเขาอุ้มบาทปะ
ผมก็บ่ค่อยเชี่ยวชาญกัน <laughs> นี่แหละครับก็เบิ่งเอาโลดครับ
เห็นปะ โอ้วงพระจันทร์ครับอุ้มบาทครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ครับเขาออกงามสวย
ควายเขาอยู่ เขาสิบ่หลายครับแม่นี่
ครับ อีกตัวนึงนะครับพี่น้องครับ เขาไม่รักอยู่ฟาร์มเฮาครับ
อัตลักษณ์ เพิ่นเด่นครับ
นี่ครับอ่องข้อขาวชัดเจนเลยสีดอกเหล้าสวยครับตัวนี้
สีดอกเหล้า
เรียบแข้งขาดีครับ
เชื่องกินหญ้าเก่ง
เชียงหูเนาะ
ครับ ขวัญก็ดีครับแม่นี่ขวัญตกสวง
ขวัญตกสวงพร้อมโอ้เดี๋ยวพาเบิ่งขวัญพี่น้องครับ ขวัญหับเงินหับทอง
ตกสวงสองข้างเลยมั้ง
ขวัญตกสวงขวัญเหล่าแตกก็จะเอิญ
ครับ
เปิดอยู่เอิดกินครับพี่น้องครับเบิ่งครับพี่น้อง
นี่ หาบเงินหาบทองบ่นี่อันนี้ก็ตกสวงสองข้าง
นี่ครับขวัญเพิ่น เนี่ยครับ เล่นขิงเลย <laughs> ครับ ขวัญดีครับ
ให้ลูกก็ไข่อยู่ครับให้ลูก
ให้เราดีเล่นวะ
ครับตัวก้อนก็เป็นตัวแม่ก็ไปแล้ว เรียบร้อย ขายแล้ว
ลูกตัวแรกคุณพ่อได้ก่อนนะครับ
เพราะ น้ำบ้านนี่แหละครับ
อ๋อแต่ว่าแบ่ง
เพิ่นว่าเป็นลูกแก้วฟ้าเนาะผมก็บ่อยากว่าไปน้ำเพิ่นดอก
ครับ
เอาเป็นตีเป็นพ่อบ้านๆไป
แต่ว่าเขากับแบ่งเรียบร้อยแล้ว
แบ่งขายไปแล้วครับ
ครับผม
รอรุ่นลูกที่สองในท้อง
รอรุ่นลูกที่สองในท้องครับผมพี่น้องครับ ผสมกับเจ้าเข่งครับพ่อพันธุ์ดาวลุงเขาอยู่ของเจ้าฟาร์มเขานี่แหละครับพี่น้องครับ โอเคครับผมครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับผมแม่คอแม่ละเข้าครับตัวที่4ครับพี่น้องครับ ไปเท่านี้เดี๋ยว ชมต่อไปครับนี่นะครับพี่น้องบรรยากาศใน ของในฟาร์มเฮาครับ ครับผม สมาชิกตัวต่อไปครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ บ่ธรรมดาอีกตัวหนึงครับพี่น้องครับโครงสร้างดีใหญ่ยาวครับ ครับนบแม่นี่ซื้อหยังครับ
แม่นี่ชื่อแม่ฟ้าครับ
แม่ฟ้าอายุครับ
4 ปีกว่าคือกันครับทอๆกันกับสามตัวนี้ทอๆกัน
อ๋ออะไรกันเนาะ
ครับ
4 ปีกว่าเป็นเหล้าได้ครับตัวนี้ครับ
ลูกพญาหงส์ครับ
โอ้แต่ว่าลูกพญาหงส์เฮาอยู่ในฟาร์มเฮานี่มี
มีสองตัวครับ
2ตัว
ครับ
ครับลูกพญาหงส์ครับพี่น้องครับ4 ปีตอนนี้เพิ่นได้ลูกจักลูกแล้วครับสถานะท้องเป็นยังไง
ท้องกับบิ๊กเบิร์ดครับลูกตัวแรกขายไปแล้วครับ
โอ้
ท้องลูกตัวที่สองในท้องครับ
ลูกตัว2ในท้อง
ท้อง บิ๊กเบิร์ดได้7 เดือนกว่าแล้วมั้งครับ ครับตอนนั้น ตอนปีใหม่นี่ไหมครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับพี่น้อง
หลังปีใหม่มาหน่อยนึง
แสดงว่า พ่อพันธุ์เฮาที่พัฒนาส่วนใหญ่ที่เฮาเอามาทับคือเจ้าบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับ
ครับผม
ปูชุดอันนี้ปูพื้นด้วยบิ๊กเบิร์ดครับแก้เรื่องหลังเรื่อง
ครับ
ไหล่ เรื่องหน้าเขาครับ
ครับ
เพราะว่าสายเงินอุทัยเขาก็เด่นเรื่องหลังเรื่องไหล่เรื่องข้อเรื่องหน้าเขา
ลูกตัวแรกออกมานี่เป็นไงครับลักษณะ
ลูกตัวแรกก็เป็นตัวผู้ครับ
เพิ่นนี่แก้ได้หลายเลย
ก็ ขายไปแล้วครับ
ขายไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับเรียกว่าการพัฒนาครับ พัฒนาจากควายแม่พันธุ์เฮาที่มีนะครับก็เอาพ่อพันธุ์เฮามาทับมาผสมนะครับ
ครับ
ที่เฮามักพ่อพันธุ์ได้ก็ได้นะครับพี่น้อง ที่เฮามักที่เรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ มีชื่อเสียงนะครับ มีความใหญ่ความงามอัตลักษณ์ดีชัดเจน นะครับ
ท้องนาก็สิใส่บักเข่งนี่แหละครับ
ต้องนากับใส่เจ้าเข่งเห็นปะ
เจ้าเข่งยกคอกเลยล่ะท้องนา
<laughs> ครับผม นะครับตอนนี้ก็ใกล้ละนะครับ 7-8 เดือนละ
แม่นครับ
นะครับความงามเพิ่นชัดเจนครับพี่น้องครับเบิ่งตาเพิ่น
อัตลักษณ์เพิ่น ดีครับซุมสายพญาหงส์
อัตลักษณ์มาเต็มเลย อ่องข้อขาวตัวนี้โอ้เด่นเลยครับพี่น้อง
เด่นเรื่องอัตลักษณ์
เด่นครับถึงมะพร้าวใหญ่ครับ
สูง140เท่าใดเนาะ
สูงเท่าไหร่ครับร้อยเท่าไหร่
40 45 46นี่แหละครับ ผมบ่ได้วัดโดนแล้ว
140 มัน145 146เนาะ
ครับ
เนี่ย
46นี่แหละคันจำบ่ผิดนะ
ครับ เบิ่งครับเป็นยางโชว์แล้วครับพี่น้องครับ
แต่ว่าบ่ถึงสองแม่นี่สิบ่ถึง150
ครับ
สิรอด150อยู่นะ
ว่าแม่แรกเป็น150เนาะแม่ยกเฮา
ครับ สองแม่แรกสิ
ครับ
150อยู่
กับแม่กระแรงครับตัวนี้ครับพี่น้องตัวอยู่กลางนี่ครับแม่กระแรง ครับ เอามาเท่านี้เดี๋ยวก่อนจบคลิปเนาะนมเนาะ
ครับ
เดี๋ยว ครับผมนบก่อนจบคลิปจบรายการนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ที่ว่าเขามาในวงการควายเฮ้านี่ก็ถือว่านำพอสมควรนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ
โอ้ก็ยังบ่ทันได้ปานใดครับ
นะครับ เพราะว่าลูกเต้าเพิ่นออกมาทายาทแต่ละตัวออกมาเนี่ยเขาก็ได้ขายตัวแล้วครับนบครับ ที่อยู่กับเฮาที่ว่าเขาวงการมาเนี่ยนบ
โอ้ย ก็คันแม่นนับเอาแต่ลูกที่มาเกิดอยู่นี่ก็3บ่ครับ
สามตัวสามตัว
3
ล้วนแล้วแต่ละตัวนี่ขายใน
แสนขึ้นครับ
6 แสนขึ้นคือ6หลักครับพี่น้องครับ
6หลักครับ
เนี่ยครับ การพัฒนาควายเฮาก็ต้องรอเวลาจักหน่อยเนาะเห็นบ่พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับต้องใช้เวลา
แม่นครับ
นะครับเอาเนาะฝากพี่น้องฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับมือใหม่เฮา อยากจะเข้ามาเลี้ยงควายอยากจะพัฒนาควายเฮาไปนำกัน นะครับ
ก็
พัฒนาจังไดบอกพี่น้องนะครับ
มือใหม่ก็ เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอกครับควาย คันมัน ช่วงนี้ก็คือว่าล่ะเจอโรคระบาดโควิด ก็คนก็หันมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายแนวมันง่ายๆเนาะ มันบ่ได้กินนั่น อาหารคือจั่งแนวอื่นนะครับ ง่ายๆคือเราก็ดูแหน่เกี่ยวหญ้าให้มันกิน ต้นทุนมันก็บ่ค่อยหลายเราลงทุนเทื่อเดียว ครับแล้วมันก็เป็นนายเราพร้อม เป็นนายเจ้าของเองนะครับบ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใด ครับมันก็สบายใจครับ เลี้ยงเขาแล้วก็รักเขานะครับ เขาก็สิตอบแทนเราเองครับ ครับผม
สุดยอดเลย นะครับแนวคิดนะครับพี่น้อง นะครับเชิญชวนให้พี่น้องเข้ามาเลี้ยงควายนำกันครับพี่น้องครับ การพัฒนาบ่มีสิ้นสุดเนาะ
ค่อยๆพัฒนาไปครับคันเรามีแม่บ่ทันได้ดี
พัฒนาไป
ทันได้นี่ปานใดเราก็ใส่พ่อดีๆเอาครับ
ครับ
เอาอย่าว่าเอาง่ายไปก่อนครับซุมื้อนี้มันพ่อพันธุ์ที่ดีๆมันหลายอยู่แล้วครับ ผสมเทียมก็ได้ผสมโตก็ได้
ครับ
ผสมโตแฮ่งดี เพราะว่าผสมเทียมมันก็โอกาสติดก็ บ่สูงเท่าผสมโต
ครับผม โอเคครับนบมื้อนี้บาทนคนโกครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะครับก็ ขอบคุณนบเป็นหลายครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่อนุญาตให้แวะเยี่ยมชมนะครับ เปิด ฟาร์มชม แม่พันธุ์เฮานะครับแต่ละตัว นะครับให้พี่น้องเฮารับชม นะครับ ขอบคุณไปยัง FC ทุกคนนะครับที่รับชมที่ติดตามให้บาโทนเป็นกำลังใจให้บาโทนมาโดยตลอด นะครับ ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ